สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ซอยราชวิถีซอยสี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านคนครับ แล้วก็มีบ้านที่สำคัญอีกบ้านหนึ่งก็คือว่าบ้านของศรีบูรพาครับ หรือกุหลาบสายประดิษฐ์นะครับผม ก็จะเป็นนักเขียนผู้แต่ง เอ่อเรื่องนวนิยายเรื่องข้างหลังภาพนะครับ ที่หลายคนประทับใจนะครับ ก็ท่านก็เป็นนักเขียนที่ต่อสู้ แล้วก็หลังจากที่ท่านอยู่เนี่ยครับ ก็จะมี ปีพศของท่านครับ สองสี่สี่ แปด ครับ ถึง สองห้าหนึ่งเจ็ด ครับผม อันนี้คือบ้านของท่าน ซึ่ง ท่านอยู่บ้านเนี้ยจนถูกจับในช่วงของจอมพลสฤษดิ์ขึ้นมาครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน เราก็จะเห็นว่า ทรงบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างเก่านะครับ ตัวบ้านเนี่ยถ้าหลายคนชอบบ้านแนวยุคก่อนๆเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีสวนหน้าบ้านนะครับ ยิ่งบ้านหลังนี้เราจะเห็นว่าตัวบ้านเนี่ยก็จะออกแนวยุโรปสมัยก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวหลังคาเนี่ยครับ เป็นจั่ว ชะลูดลงมานะครับ แล้วก็จะมีชานหน้าบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งช่วงที่เจ้าหน้าที่มาจับตัวท่านชุก ยุคนู้นนะครับ ท่านก็จะตื่นมากลางดึกแล้วก็มา ดูตรงนี้นะครับ ออกมายังระเบียงเพื่อ เพื่อเห็นว่าตำรวจมาจับท่านนะครับ ต้นไม้ในบ้านเนี่ยลานด้านหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เก่าแก่เลยครับ ดูอย่างนี้ครับ ก็จะมีต้นเฟื่องฟ้า ที่ไต่กับต้นไม้ใหญ่นะครับ ขึ้นไปด้านบน อันนี้คือ ตัวด้านหน้าครับ อันนี้ก็คือตัวบ้านนะครับ จะเป็นตัวบ้านที่ ยังคงสภาพรูปแบบเดิมครับผม ก็จะมีตัว เนี่ยนะครับ ระเบียงสองด้านครับ ซึ่งเชื่อมต่อกับห้องแต่ละห้องครับผม ดูเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงบ้านสมัยก่อนที่เราหาชมได้ค่อนข้างยากครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ดู ประตูหน้าต่างเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบรูปแบบเดิมครับ ตัวบ้านเนี่ยก็ยังเป็นปูนนะครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วย ผืนหญ้าเนี่ยนะครับผม ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นต้นไม้ใหญ่ด้านข้างของบ้านครับผม ซึ่งตัวบ้านเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแอเรียเงี้ยครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็มีระเบียง เชื่อมต่อแต่ละห้องครับ ซึ่งด้านล่างก็จะเป็น บ้านสองชั้นนะครับ ด้านบนก็จะเป็นห้องแบ่งเป็นห้องๆนะครับผม อันนี้ก็คือรูปของคุณกุหลาบสายประดิษฐ์หรือว่าศรีบูรพานะครับผม ตรงนี้เราอยู่ในมุมหลังบ้านครับ เราก็จะเห็นว่าตรงหลังบ้านเนี่ย ก็ยังมีระเบียงอย่างเงี้ยนะครับผม ก็จะแสดงว่าบ้านนี้มีระเบียงเชื่อมต่อกันเกือบเกือบทุกด้านนะครับผม เนี่ยนะครับ อันนี้ก็มุมชั้นล่างนะครับ
ว่า สักวัน ฉันคง ถูกทอดทิ้ง มินานเท่าไร แปล ทอดทิ้ง ให้อาลัย อยู่กับความรัก
อันนี้คือในบ้านด้านในนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนห้องด้านในชั้นล่างนะครับผม เนี่ยนะครับ ก็จะมีรูปของคุณกุหลาบสายประดิษฐ์นะครับ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นชั้นสองครับ ก็จะเป็นประตูที่ ค่อนข้างที่จะเป็นทรงรูปแบบเก่านะครับ แล้วขึ้นไปชั้นสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขณะที่ด้านตรงนี้ก็จะเป็นวงเหมือน แบบจีนนะครับ ก็จะเป็นวงบ้านนะครับ ก็จะมีตัว เนี่ยนะครับ เป็นช่องอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยผมชอบมากก็คือว่าจะเป็น ทางขึ้นแบบยุคสมัยก่อนที่เป็นทางเล็กๆอย่างนี้ครับ ขึ้นไปชั้นสอง ส่วนนี้ก็จะเป็นทางไปยังด้านหลังบ้านนะครับผม
รู้ด้วยความสงบเสงี่ยม ความรู้ใหม่อาจคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงความเห็นเก่าๆได้ จึงอย่ายึดมั่นในความเห็นที่มีอยู่จนเกินไป ห่างกันแปดปีในชีวิต ความฝันก่อตัวเป็นความรัก สำนึกคิดก่อตัวเป็นอุดมการณ์แห่งชีวิตของการอยู่ร่วม ผูกพันและต่อสู้ เพื่อจะก้าวไปสู่ชัยชนะณเบื้องหน้า เพื่อจะก้าวไปสู่ชัยชนะณเบื้องหน้า ว่ากันว่า ผู้ พลีชีวิตเพื่อชีวิต ว่ากันว่า ผู้พลีชีวิตเพื่อชีวิต ผู้พลีจิตวิญญาณเพื่ออุดมการณ์ที่ดีงาม ล้วนต่างตกเป็นเหยื่อของอธรรม ล้วนต่างตกเป็นเหยื่ออธรรม ดิฉันว่า เราต้องเชื่อในความดีของกันและกัน ดิฉันว่า เราต้องเชื่อในความดีของกันและกัน เวลาลำบากก็อย่าให้ฝ่ายที่ต้องลำบากเพราะการทำดีต้องร้อนใจ เวลาลำบาก ก็อย่าให้ฝ่ายที่ต้องลำบากเพราะการทำดีต้องร้อนใจ ต้องให้เขาสุขสบายทุกอย่าง ต้องให้เขาสุขสบายทุกอย่าง เพื่อเขาจะได้ไม่ต้องมากังวล ในเรื่องที่เราควรจะรับผิดชอบได้ ต้องมีความเข้าใจกัน ต้องมีความเข้าใจกัน ต้องมีศรัทธา ต้องมีศรัทธา เชื่อถือกันว่า เป็นคนไม่ขี้เกียจ เป็นคนจริงใจ ความซื่อสัตย์ ความเชื่อใจกัน มันผูกพันกันมากกว่า ความซื่อสัตย์ ความเชื่อใจกัน มันผูกพันกันมากกว่า ถ้อยระลึกแด่ผู้เป็นดวงตาแห่งชีวทัศน์อันเรืองรุ่ง หวนรำลึกและคารวะแด่ผู้สร้างศรัทธาแห่งจิตวิญญาณทั้งสอง ศรีบูรพาและจูเลียต สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ขอบคุณมากครับ